สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โห
นั่ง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 เดี๋ยวก่อน
Amazing
ใจเย็นใจเย็น
Woohoo
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับ
เอ้า สวัสดีครับสวยสวยมากครับคุณผู้ชมครับจะมีไอ้ต้นไม้สีสีอะสีสีเขียวๆเหลืองๆหลากสีไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เห็นปลาสิงโตทะเลด้วย
เนี่ย สิงโตทะเลอยู่ในหม้อ
อ้าวอยู่ในหม้อ
ปลาสิงโตทะเลอยู่ในหม้อ
ครับ
จริงๆ
จริง
จริงๆครับคุณผู้ชมก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพกันไป กับเรื่องราวการเดินทางของเราในทริปนี้ตามความต้องการของคุณโกศินทร์นั่นคือการดำน้ำครั้งแรกที่เป็นการดำน้ำจริงๆของคุณโกศินทร์
ๆครับ ถูกครับถูกครับ
แหมคุณผู้ชมครับต้องขอบอกเลยครับว่าร้อนวิชามากๆสำหรับน้องชายของผมคนนี้เพราะก่อนที่คุณโกศินทร์เขาจะเดินทางมาที่ประเทศฟิลิปปินส์กับผมเขาลงทุนเข้าคอร์สเรียนดำน้ำถึง4วันเต็มๆตั้งใจฝึกฝนฝึกซ้อมอย่างเต็มที่จนผ่านการทดสอบเป็นนักดำน้ำในระดับเริ่มต้นซึ่งถือว่าตอนนี้คุณโกศินทร์ก็พร้อมแล้วล่ะครับสำหรับการเปิดประสบการณ์การเดินทางในรูปแบบใหม่ให้กับตัวเองครับ ขณะนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาอยู่ที่หมู่เกาะปาลาวันและพื้นที่ที่ผมพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับบรรยากาศความสวยงามโลกใต้ท้องทะเลแห่งนี้นั่นก็คือเอลนิโดครับเมื่อสักครู่นี้จัดได้ว่าเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นคุณโกศินทร์คือการทดสอบคุณโกศินทร์ซะก่อน
ครับ ผมได้ไหมพอได้ไหม
ว่าคุณสามารถที่จะลงไปดำในพื้นที่ที่มีกองปะการังแบบหนาแน่นได้หรือไม่คุณไม่ได้ไปเตะปะการังคุณไม่ได้ไปทำลายท้องทะเลอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะถือว่าสอบผ่านอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดในการมาสัมผัสที่เอลนิโดแห่งนี้นั่นก็คือเรื่องราวของเต่ากระดองเขียวเพราะว่าพื้นที่ในละแวกนี้มีปะการังมาก
อ๋อ ครับ เอาจริงเหรอครับ เต่า อืม
เต่าเนี่ยก็เป็นทำหน้าที่เป็นคนสวนของท้องทะเลเดี๋ยวก็จะพาคุณไปยังจุดดำน้ำที่เรียกว่าเป็นจุดดำน้ำหลักๆของเราแล้วกับความงดงามท้องทะเลแปซิฟิกแห่งนี้มันจะงดงามขนาดไหนแต่ตอนนี้ครับหลักการดำน้ำพอขึ้นมาปุ๊บเราต้องมีการพักน้ำสักนิดหนึ่งเดี๋ยวไปเจอกันครับ
ครับ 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 ครับ
ซึ่งการเดินทางมาที่เอลนิโดนั้นต้องนั่งรถจากเมืองเปอร์โตปินเซซาขึ้นไปทางเหนือใช้ระยะเวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครับ โดยสาเหตุที่ผมเลือกจะพาคุณโกศินทร์มาดำน้ำที่นี่ ก็เพราะที่เอลนิโดแห่งนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของการเป็นจุดดำน้ำและมีจุดดำน้ำมากถึง 20 จุดด้วยกัน ซึ่งเราก็เลือกจุดดำน้ำของเราได้เป็นที่เรียบร้อย นั่นก็คือบริเวณเกาะมินิล็อกเกาะเล็กๆทางตะวันตกเฉียงใต้ของเอลนิโดที่มีท้องทะเลที่สวยงาม รวมทั้งหาดทรายขาวสะอาด มีร่มเงาเป็นที่พักสำหรับกลุ่มนักดำน้ำได้ ซึ่งพอขึ้นฝั่งมาเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ขอปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณโกศินทร์นักดำน้ำมือใหม่ไฟแรงจัดเตรียมอาหารกลางวันกันก่อน ส่วนตัวผมนั้นขอหามุมสบายๆพักผ่อนสักหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชม
ขณะนี้อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญคุณผู้ชมมารับประทานอาหารกันได้แล้วครับผม เชิญครับเชิญ คนกันเองทั้งนั้นเข้ามาได้เลย เชิญเชิญ ผมจัดการเรียบร้อย เชิญตามสบาย
นี่รู้ไหมใครก่อไฟคุณรู้ไหมเนี่ยใครทำ
ใคร
ผม
ใครนะ
หลังจากเราดำน้ำได้แรก
ครับ
แล้วเขาพามาปิกนิกแบบ หาดธรรมชาติหาดส่วนตัว
ส่วนตัวแบบนี้
เลยคือจัดเต็มให้พี่จ๊อบเลยเรามาเล่าถึงเมนูวันนี้ดีกว่า
ครับ
หิวกันแล้ว
เป็นปลาอินทรีสด เอามาทอด
มันยังคงมีกลิ่นของความเป็นธรรมชาติกลิ่นของความสดไม่มีคาวเลย
ใช่ ใช่
นี่องุ่นทะเล
นี่องุ่นทะเลหรือมันเป็นสาหร่ายชนิดหนึ่งซึ่งอันนี้
ครับผม
เราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมากไปญี่ปุ่นเขากินกันแบบนี้ด้วย
ในบ้านเราหายากมากเลย
ไป
ขอบคุณครับ
นี่ ออกเค็มๆ
ผมแค่ไหม
เค็มๆ เค็มๆเปาะๆในปากอันนี้ต้องบอกนิดนึงครับผู้ชมว่าเวลากินเนี่ยมันต้องเต็มนี่ลองดู
นี่ดู
อ้าปาก เคี้ยว
เคี้ยวอยากเกินนะ
แล้วหันไปบอกผู้ชมว่ารสชาติเป็นไง เป็นไง อร่อยไหม ลองอีกอ่ะ ลองอีก เค็ม เค็ม
กินดีกว่าหิวแล้ว
ฮะ เริ่มเลยนะ
ครับ โอ้โห เต็มคำคุณผู้ชม
หลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ถึงเวลาที่ผมจะขออนุญาตเอนหลังต่ออีกสักงีบหนึ่งครับซึ่งการนอนหลับก็ถือได้ว่าเป็นการพักน้ำอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้ร่างกายของเราผ่อนคลายรวมไปถึงการลดความดันของกระแสเลือดให้อยู่ในสภาวะปกติก่อนการดำน้ำในรอบต่อไปนั่นเองครับโดยส่วนใหญ่แล้วใช้เวลากันประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับและระหว่างนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆจากที่ปรึกษาทางด้านการโคจรที่เกี่ยวข้องกับการพักผ่อนนำเอามาฝากผู้ชมกันด้วยล่ะครับ
สวัสดีค่ะคุณจ๊อบแล้วก็คุณโกศินทร์นะคะ วันนี้นะคะเรามีวิธีการค่ะเกี่ยวกับเรื่องของคนที่นอนไม่หลับ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการอ่อนเพลียมาฝากกัน ปัจจุบันเราพบว่าคนมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ หรือว่ามีความอ่อนเพลียกันเยอะมากขึ้นนะคะ ซึ่งหลายคนก็มักจะหันไปพึ่งแต่ยานอนหลับ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดผลเสียในอนาคต ถ้าบางคนเนี่ยเครียดนะคะ พักผ่อนน้อยเป็นเวลานานๆ ก็จะทำให้สารสื่อประสาทต่างๆ เหล่านั้น หรือฮอร์โมนที่ช่วยให้การนอนหลับตกลง ก็จะนำไปสู่ภาวะการอ่อนล้าง่วงเหงาหาวนอนอ่อนเพลียง่ายตามมาได้ค่ะ วิธีการฟื้นฟูก็อาจจะทำได้โดยการเน้นเป็นการรับประทานอาหารที่มีแร่ธาตุเช่น ในกลุ่มของแมกนีเซียมต่างๆ เพิ่มมากขึ้น เช่นในผักใบเขียวต่างๆนะคะ หรือว่าในถั่ว บางคนอาจจะถามว่าแล้วจะทำยังไงถึงจะรู้นะคะ ก็อาจจะลองมาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ anti aging เพื่อศึกษาถึงสาเหตุที่ทำให้ร่างกายของคนเราเข้าสู่ภาวะความชรา วิเคราะห์จากไลฟ์สไตล์ต่างๆ หรือปัจจัยอื่นๆ ก็จะนำไปสู่การที่ทำให้คนไข้มีสุขภาพชีวิตในเรื่องของการนอนหลับที่ดีได้โดยธรรมชาติ โดยที่ไม่ต้องพึ่งยานอนหลับอีกต่อไปค่ะ
สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยากสอบถามที่ปรึกษาทางด้านการโคจร สามารถส่งเรื่องราวมาได้ตามที่อยู่นี้เลยนะครับ
สนับสนุนการโคจรโดย ศูนย์กระดูกและข้อเวชศาสตร์การกีฬา โรงพยาบาลสมิติเวชบริการครบวงจรเพื่อสมรรถภาพสูงสุด สร้างสรรค์ทุกจินตนาการกล้อง D5002 จากนิคอน สนับสนุนการโคจรโดย ทุกเส้นทางอนาคตอยู่ที่คุณนำทาง All New Suzuki Ertiga
Suzuki Way of Life.
อีกสิ่งดีๆที่เข้าใจ AIS 3G 2100
กลับมาโคจรกันต่อครับกับทริปการดำน้ำของผมและคุณโกศินทร์ซึ่งในขณะนี้พวกเรากำลังพักผ่อนกันอยู่บนเกาะมินิล็อกบริเวณเมืองเอลนิโดหมู่เกาะปาลาวันประเทศฟิลิปปินส์เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนลงดำน้ำใน dive ต่อไปนั่นเองครับ
พี่จ๊อบ พี่จ๊อบ
นี่อยู่นี่
เอ้า
โอ้ยหลับไปแป๊บเดียวเอง
รู้เปล่าเมื่อกี้พี่พลาดอะไร
ไม่ได้ก็หลับอยู่นี่
เมื่อกี้มันมีแบบสิ่งมหัศจรรย์ของมวลมนุษยชาติเห็นแล้วเนี่ยต้องตกตะลึงถึงความงดงามของธรรมชาติว่าทำไมถึงทำได้ขนาดนี้
เฮ้ยจริงอ่ะ
ด้วยความประทับใจที่ผมเห็นสิ่งเนี้ย
นี่แค่ฟังเขาพูดแค่นี้น้ำตาไหลขนาดนี้เลย
ไม่ได้ฟังเขาพูดผมไปมา
ไปไหน
ผมจะเล่าให้พี่ฟังแค่ขาเข้ามันจะตื่นเต้นแค่ไหน
อะไร
ไกด์ที่นี่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยคือบิ๊กลากูนนะครับคือสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนี่ชอบมาคุณผู้ชมครับภายในบิ๊กลากูนเนี่ยนะครับจะสัมผัสจะสังเกตเห็นถึงธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์บอกได้เลยว่าที่นี่เนี่ยสังเกตเห็นปลาข้างล่างแหวกว่ายไปมาด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ ได้ข่าวว่าที่นี่มันมีฉลามด้วย โอ้ แต่ไม่ต้องกลัวคุณผู้ชมที่นี่เนี่ยมันเป็นที่อยู่ของฉลามกบซึ่งอาศัยอยู่ในทรายส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวนะครับผมแต่ยังไงก็ตามเถอะครับอย่าลงไปเล่นเลยดีกว่า เอา safe เราไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ Hello สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ เมื่อเราล่องเรือเข้าไปในจุดหนึ่งที่เรียกว่า Small Lagoon จุดที่คนเรือเขาบอกว่าสวยตระการตามากๆ แต่ปัญหาอยู่ที่เรือของเราไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะทางเข้านั้นเล็กเกินไป ผมและทีมงานจึงตัดสินใจที่จะว่ายน้ำเข้าไปอีกประมาณ 500 เมตร เพื่อเก็บภาพประทับใจมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ
มันต้องเป็นบุคคลที่พระเจ้าประทานพรมาให้เท่านั้น
ถึงจะเข้าไปได้
เป็นบุคคลเดียวในประมาณล้านคนที่สามารถทำได้แบบนี้โอ้โหตอนเข้าไปนะพี่นะ
ทำไงต้องทำยังไง
คานต่ำก่อนเข้าไปก่อนเจอทางแคบๆต้องเอียงตัว
เอียงตัวเข้าไป
แล้วคราวนี้รูมันลงเข้าไปในน้ำอีกน้ำมันเลย
ผมต้องมันมุดลงไปข้างล่างเลยเหรอ
ผมต้องมุดลงไปข้างล่างอีก เป็นบุคคลที่พระเจ้าประทานพรมาให้เท่านั้นเป็นบุคคลเดียวในประมาณล้านคนที่สามารถทำได้แบบนี้
อ้าว ไอเราก็พยายามสวมวิญญาณนักผจญภัย มุดขึ้นมุดลงฝ่ากระแสน้ำเข้ามา ที่ไหนได้ คนอื่นเข้ามากันเต็มเลยครับโอ้ยก็บ่นาพยายามขนาดนั้นดอก แต่จริงๆแล้วที่ Small Lagoon เนี่ยนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถเลือกได้ครับว่าจะพายเรือเล็กเข้ามา หรือว่ายน้ำเข้ามา ซึ่งผมขอแนะนำเลยนะครับว่าว่ายน้ำกันดีกว่าครับ เพราะได้บรรยากาศการผจญภัยมากๆเลยทีเดียว แต่ก็ต้องขอบอกนะครับว่าประทับใจผมจริงๆครับกับการได้เข้ามาสัมผัสขุนเขาที่โอบล้อมรอบตัวเราอยู่ในขณะนี้ พี่จ๊อบ คุณน่ะพลาดแล้วนะครับ
คนอย่างพี่เนี่ยถ้าใช้เวลาเข้าไปเนี่ยต้องอยู่ที่ประมาณ7วันขึ้นไป1อาทิตย์ขึ้นไป
อืดพอดีอะสิ7 วันเนี่ย
แต่พี่ไม่ได้แล้วแหละ
ผมทำไม่ได้
แล้วหมดเวลาแล้วด้วยเราต้องไป
ต้องไปแล้วเหรอ
ดำได้2แล้วด้วย
เอางี้ดีกว่า ได้สองเลย
ได้2แล้วนะ
ได้สองเห็นกับตา
จากเกาะมินิล็อกเราใช้เวลาเดินทางต่ออีกประมาณ 15 นาที เพื่อไปยังจุดดำน้ำแห่งที่ 2 ของเราในวันนี้ ซึ่งเป็นที่ที่ผมและคุณโกศินทร์หวังเอาไว้เป็นอย่างยิ่งครับ ว่าจะต้องได้เจอกับเจ้าเต่ากระดองเขียวอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะเริ่มการผจญภัยในท้องทะเลนั้น ผมขอหยิบเอาประสบการณ์ในการเดินทางในอีกหนึ่งรูปแบบของผมนำมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยล่ะครับ สวัสดีครับ และขณะนี้ครับผมอยู่กับกิจกรรมแจ่มว้าว 9 ปีของเมืองไทยสมายคลับใน Smile Eco Adventure Travel สายจ็อบนิธิแน่นอนครับ ทริปนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจหลากหลายและมากมายอย่างแน่นอน และเส้นทางที่เราจะไปว้าวกันในครั้งนี้ก็คือจังหวัดนครนายกครับ สถานที่แรกที่เราจะมาว้าวกันนั่นก็คือที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ แหล่งเรียนรู้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ เสร็จแล้วเราก็ไปรับประทานอาหารกันที่ร้านลุงเผ่าก๋วยเตี๋ยวกะลา ต่อจากนั้นเราก็เดินทางไปล่องเรือชมวิวกันที่เขื่อนขุนด่านปราการชล เรียกได้ว่าบรรยากาศว้าวสุดๆกันไปเลยล่ะครับ
สำหรับในปี 2556 นี้นะคะ เมืองไทยสมายคลับก็ถือว่าเป็นการก้าวเข้าสู่ปีที่ 9 อย่างเต็มตัว ก็เลยรวบรวมกิจกรรมแจ่มๆ ว้าวๆ ตลอดทั้งปี 2556 เลยล่ะค่ะ
และนี่แหละครับต้นตำรับกิจกรรมแห่งความสุขและรอยยิ้มของคนหัวคิดทันสมัยอย่างแท้จริง ที่สามารถตอบโจทย์ให้กับทุกไลฟ์สไตล์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
สนับสนุนการโคจรโดย Quality Express โทร 02 277 8000 เราเข้าใจทุกการใช้จ่ายของคุณมีเหตุผลเสมอ บัตรกดเงินสดยูเมพลัสชีวิตใช้ต่างเหตุผล
กลับมาโคจรกันต่อครับกับการผจญภัยชมความงดงามแห่งมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งขณะนี้เรือของเราก็เดินทางมาถึงจุดดำน้ำในได2กันแล้วล่ะครับ ซึ่งจุดนี้เราเรียกกันว่า Mini Rock Front ครับ
พี่จ๊อบครับ
ครับ
คือครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมในการดำน้ำ
ครับ ครับ
นะครับ ขอมีภาพที่ระลึกให้ผมหน่อยนะป่ะ
โอ้ยคุณ
เอาเป็นวิดีโอด้วย
เรื่องนี้ไม่มีปัญหา นี่แค่นี้ก็พอแล้ว
จะไหวแล้วพี่
โอ้ยจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ลงดำน้ำได้ลึกถึง 18 เมตร พร้อมปรับแสงให้อัตโนมัติเหมาะกับการถ่ายภาพใต้น้ำอีกด้วย ง่ายๆคุณ
มันเล็กไปไหมพี่ เรื่องความดันจะมีปัญหาไหม
ผมบอกคุณแล้วว่าจิ๋วแต่แจ๋ว คุณเข้าใจว่าคุณภาพปะ เอ้า เดี๋ยวถึงจุดดำน้ำแล้วพร้อมไหมยัง
พร้อมนะครับ
ไปคุณผู้ชมครับจากนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งจุดดำน้ำเขาบอกว่าบริเวณนี้ปะการังงดงามมากๆเลยและการตามหาของคุณโกศินทร์นั่นคือเรื่องราวของเต่าเขียว
ครับผม ครับผม
ไปพร้อม และความงดงามที่ผู้ชมสัมผัสกันอยู่ในขณะนี้คือส่วนหนึ่งของทรัพยากรทางทะเลที่อยู่ภายใต้จุดดำน้ำที่มีชื่อว่า Mini Rock Front จุดนี้ครับนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาได้ตลอดทุกฤดูกาลมีความลึกอยู่ที่ประมาณ 15-18 เมตร รวมถึงกระแสน้ำก็ไม่ไหลแรงจนเกินไป จึงเหมาะสำหรับนักดำน้ำที่อยู่ในระดับเบื้องต้น อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้จะเป็นจุดดำน้ำสำหรับมือใหม่ แต่ความงดงามที่เห็นอยู่ในขณะนี้ขอยกให้เป็นระดับ professional เลยทีเดียวล่ะครับ แหม่แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งครับ ที่เราไม่ได้พบกับเจ้าเต่ากระดองเขียว เนื่องจากสภาพอากาศเริ่มแปรปรวน เขาจึงไม่ยอมออกมาปรากฏตัวให้กับพวกเราได้ชมกันครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะอย่างน้อยเราได้พบกับเพื่อนฝูงของเขามากมายที่ออกมาโชว์ตัวกันอยู่แบบนี้นี่ไงครับ
ลักษณะเป็นคล้ายๆหน้าผาลงไป
ครับ
นะฮะความลึกสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60 เมตร ชั้นของกองปะการังก็จะมีความแตกต่างกันออกไป
ครับ
ถ้ายิ่งชั้นบนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่า soft coral
ครับ
คือเป็นปะการังอ่อน
ครับ
ที่ต้องการแสงแดดเยอะๆเขาจะอยู่ด้านบนแบบนี้ เพราะฉะนั้นสัตว์ที่อยู่กับพวก soft coral ก็จะเป็นพวกปลานีโม่หรือปลาการ์ตูนอะไรพวกนี้นะเป็นปลาตัวเล็กตัวน้อยต่างๆกันานาในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะแซมไปด้วยปะการังเขากวาง
ครับ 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 ครับ
ซึ่งก็จะมีปลาที่กินพวกซากแบบนี้
ครับ
ก็จะเข้ามาแกะกินอะไรต่างๆกันานาก็จะเป็นปลาอีกไซส์หนึ่งใหญ่ขึ้นมา
ครับ
เรียกว่าเป็นการไล่ระดับความน่าสนใจลงไปพอสมควรเลยทีเดียว เป็นยังไงครับกับไดที่2
ครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมผมมีโอกาสได้ลงเข้าไปดำดูปะการังดูปลาดูปลาหมึกเห็นปลาหมึกพ่นน้ำด้วยคุณผู้ชม
ครับ เห็นพ่นหมึกลงมาปุ๊บ
โอ้โหครั้งแรกในชีวิต ปุ๊บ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 
แล้วก็การเดินทางท่องเที่ยวที่นี่ instructor หรือว่า dive master ที่พาเราลงไปเนี่ยก็จัดได้ว่าเชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญชำนาญมากๆครับผม
เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องเป็นห่วงเลยทีเดียว สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับกับสิ่งที่เราพาคุณผู้ชมลงไปสัมผัสกับโลกใต้ท้องทะเล
ครับผม
ในฐานะครั้งแรกในชีวิตประสบการณ์ครั้งนี้สอนอะไรคุณบ้างกับการดำน้ำ
ประสบการณ์ครั้งนี้สอนให้รู้ว่าก่อนที่จะดำน้ำทุกครั้งเนี่ยควรมีการเตรียมตัว
ครับ
ทำสมาธิให้เป็นอย่างดีเพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ยเราจะไปพบเจอกับอะไรและการดำน้ำในครั้งนี้เขาเตือนเสมอว่าปะการังเนี่ยเป็นสิ่งที่คนของประเทศเขาเนี่ย
ครับ
หวงแหนและช่วยกันอนุรักษ์ไว้มาก
ผมเชื่อว่าคนที่มา สัมผัสกับการดำน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดดำมาหลายๆปีเข้าเนี่ยผมว่าไม่มีคนไหนหรอกครับที่อยากจะทำลายท้องทะเลผมว่ามีแต่ร่วมกันอนุรักษ์ดูแลรักษาแบบนี้กันเอาไว้เอาละกับการเดินทางในทริปนี้ต้องบอกนิดนึงครับว่าประเทศฟิลิปปินส์เป็นเพื่อนบ้านของเราเขามีอะไรที่แปลกและก็แตกต่างและก็น่าสนใจจริงๆครับเป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวมากที่สุดในโลกชายหาดโดดเด่นมากๆจัดได้ว่าเป็นสวรรค์ของนักผจญภัย
ครับ ครับมีกลิ่นอายของความเป็นธรรมชาติ
นี่แหละครับคนไทยน้อยคนที่จะมีโอกาสเดินทางมาสัมผัสอยากให้ผู้ชมมาลองสัมผัสด้วยตัวคุณผู้ชมเองต้องขอขอบคุณครับ Quality Express การท่องเที่ยวฟิลิปปินส์อุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบียสัปดาห์หน้าครับกลับมาดูกันต่อกับรายการสมุดโคจรดูสิครับว่าจะพาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวไปที่ไหนรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
สำหรับคืนนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ